ร้านปิดแล้วจ้า เอ้า ไอ้มีน ทำไมมึงมาสภาพนี้เนี่ย
ผมเลิกกับไอ้นนท์แล้ว
แกกินซุปฉันก่อนจ้า มันหายร้อนหมดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เยี่ยมบวยหมูสับ
ฮะ
ฝีมืออีเชฟคนใหม่มัน
เฮ้ยดีอะเนี่ยเจ๊
อร่อยกลมกล่อมมาก
แม่งเลย
เฮ้ยทำไรอ่ะ
มึงทำไมอ่ะ
เอาดิ
เมาแล้วเสือกทำตัวเหี้ยจริงๆทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะ
อ่อนว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่เห็นของผมหมดแล้วอะวันนี้อยากเปลี่ยนจากการทอดเฟรนช์ฟรายเป็นทอดไส้กรอกไหมครับ
เฮ้ยไอเด็กเวรอะไรของมึงเนี่ย
ไม่อยากลองหน่อยเหรอ
เจ๋งไปนู่นเลยมึงอ่ะไอ้นี่นี่
ไอ้นนท์มันบุกมาถึงที่นี่เลยเหรอ
นนท์กูบอกว่ายังไม่อยากคุยปะ
มองอะไรกันตรงนี้วะ
กูไม่ได้จะเอากันนะเว้ย
ไม่งั้นจะอยู่สภาพนี้อ่ะ